ำหรับใครที่เจอปัญหาเวลาที่อัดเสียงแล้วเสียงก้องนะครับทำยังไงแบบเสียงมันถึงจะชัดทำยังไงเสียงมันถึงจะโอเคนะครับเบลจะบอกว่าจริงๆแล้วมีเทคนิคนึงนะครับในการที่เราจะมุดเข้าไปในตู้เสื้อผ้าซึ่งซึ่งอยู่ข้างหลังเบลตรงนี้นะครับก็คือมันจะช่วยทำให้เสียงของเราที่อัดลงไปในโทรศัพท์ของเราเนี่ยชัดมากขึ้นเงียบมากขึ้นบางทีเราอยู่ในสภาวะแวดล้อมอยู่อยู่ในบ้านที่แบบเพดานสูงใช่ไหมครับหรือว่าบ้านกว้างๆเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้เอ่อเสียงที่เราอัดไปเนี่ยมันก้องมากเพราะว่าแบบมันสะท้อนกับผนังทุกทิศทางเลยจะบอกว่าเสื้อผ้าที่อยู่ในตู้เราแบบนี้นะครับ มันสามารถช่วยซับเสียง ที่เราพูดออกไป announce ออกไปได้แต่ว่าการที่เราจะมุดไปอยู่ในตู้เสื้อผ้าเนี่ยมันจะต้องมีการเตรียมการนิดนึงเพราะว่าเสื้อผ้าของเราที่เราเลือกใช้เนี่ยจะต้องเป็นเนื้อผ้าที่จะไม่ก่อให้เกิดเสียงผ้าร่มที่มันฟึบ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 อย่างเงี้ยเราต้องเอาออกเคลียร์ออกให้หมดก่อนในพื้นที่ที่เราจะมุดเข้าไปนะครับ ทีนี้เนี่ยจะบอกว่าวิธีการอัดก็คือว่าเราต้องปิดแอร์ด้วยเพราะว่าเสียงคอมเพรสเซอร์หรือเสียงการทำงานของแอร์ที่มันวึงวึงวึงเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในไฟล์เสียงของเราแบบง่ายมากเพราะฉะนั้น ปิดแอร์ให้เรียบร้อยตอนนี้คือเบลปิดแอร์แล้ว ทำทุกอย่างพร้อมที่จะมุดเข้าไปในตู้เสื้อผ้าแล้วนะครับ อ๋อบอกอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เข้าเข้าไปในตู้เสื้อผ้าปิดได้แค่ไหนแค่นั้นนะครับประตูอาจจะอยู่ตรงก้นเราตรงหลังเราหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องถึงกับว่าเอาตัวเองเข้าไปอยู่ทั้งหมดแต่ถ้าใครตู้เสื้อผ้าใหญ่มากและเข้าไปอยู่ได้ทั้งหมดก็โอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวเบลจะ flip กล้องไปอีกด้านหนึ่งจะบอกวิธีการจัดพื้นที่ในตู้เสื้อผ้านะครับว่าเราจะมุดเข้าไปยังไงแล้วเราจะไปอยู่ตรงส่วนของตู้เสื้อผ้านะครับ เอาละครับตอนนี้ก็คือตู้เสื้อผ้านะครับให้เราจัดเสื้อผ้าที่แบบเนื้อผ้าที่มันแบบไม่เกิดเสียงเป็นสูทหรืออะไรแบบนี้นะครับกำมะหยี่หรือว่าผ้าแบบ ผ้าที่มันเป็นผ้าที่จะไม่ก่อให้เกิดเสียงนะครับเราก็จะเว้นช่องประมาณนี้เพื่อให้เราได้มุดหัวเข้าไปได้นะครับพื้นบริเวณตรงนี้เนี่ยก็เอาผ้าที่มันเป็นแบบจะไม่ก่อให้เกิดเสียงอะมาทับทับไว้ให้เราสามารถตั้งศอกได้หรือว่าแบบ มุดเข้าไปแล้วเรามีพื้นที่ในการจัดท่าในการอัดได้ เรื่องสคริปต์นะครับเราต้องจำสคริปต์ให้ได้พยายามอย่าถือกระดาษเข้าไปเพราะกระดาษอาจจะทำให้เกิดเสียงได้นะครับหรือไม่เราไปเปิดดูในโทรศัพท์ก็ได้เราค่อยๆค่อยๆอัดไปตามสคริปต์นะครับ พร้อมนะครับเราพร้อมที่จะมุดเข้าไปแล้วนะครับห้า สี่ สาม สองไปกันเลยนะครับนี่ไปอยู่ในตู้เสื้อผ้าแล้วนะครับจะอย่างที่เห็นนะครับว่าตู้มันปิดไม่สนิทนะครับเพราะว่าตอนนี้ติด ติดตรงก้นของเบลอยู่นะครับตู้เสื้อผ้าเบลไม่ได้ใหญ่มากนะครับโอเคคราวนี้เนี่ยเวลาเวลาที่เราจะ announce นะครับให้เราถือโทรศัพท์แบบเดิมแบบที่เบลสอนไปคลิปที่แล้วก็คือ หยิบ จับโทรศัพท์เฉียง ไม่ไม่จับโทรศัพท์ตรงๆเดี๋ยวมันจะพรึบนะครับเอาอยู่ตรงแบบสี่สิบห้าองศาทำมุมกับปากนะครับ อัดเสียงชัดระดับ เอช ดี ในตู้เสื้อผ้า อัดเสียงชัดมากในตู้เสื้อผ้า วิธีการอัดเสียงชัดเป๊ะในตู้เสื้อผ้า วิธีการอัดเสียงชัดเป๊ะในตู้เสื้อผ้า เห็นไหมครับว่าแบบมันจะรู้สึกเงียบมากทั้งๆที่เราแบบปิดตู้ไม่สนิทนะครับ แล้วมันจะเป็นแบบเสียงเราล้วนๆ เสียงที่เรา announce ออกไปเนี่ยจะถูกผ้าที่อยู่ในตู้ของเราเนี่ยซับเสียงที่มันแบบก้องกังวาน เสียงมันจะดูแน่นขึ้น มันจะดูเนียนขึ้นเป๊ะขึ้นนะครับ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับสำหรับใครที่อยากจะอัดเสียงแบบเป๊ะๆนะครับ สู้ๆนะครับ หายใจไม่ออกแล้วไปแล้ว